วัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและ FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตามมาชมครับ DC 93 G Kis ไปชมลูกน้องใหม่ครับ มือใหม่หัดขับ ยังไม่คล่องครับ ไป ฝึกฝีมือไปครับ ก่อนถึงข้าวใหญ่ โอ้ดินมันพอดีเลี้ยวยากครับ พอดีตุดๆ ไม่มีน้ำดินพอดีเป็นตมเหนียวครับ เดี๋ยวนี้ลำบากเลย สำหรับ รถเกี่ยวครับ DC 93 นะครับ ก็ เวลาเลี้ยวครับถ้าไม่อยากเหยียบข้าวนะครับ ก็ ให้ถอยยาวนะครับ เปิดมุมถอยยาวๆนะครับ แล้วค่อยๆหักเลี้ยวซ้ายครับค่อยๆเลี้ยวนิดนึงนะครับ เปิดออกแล้วก็ให้รถเดินวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะกว้างเองนะครับ ถ้าเรา ไม่ถอยยาวนะครับถอยสั้นๆแล้วเราบิดตัวเลยครับ เหยียบแน่นอนครับ 100% ครับ นี่คือวิธีแก้นะครับ แก้ของรถเกี่ยว ไม่ว่าจะ 93 หรือ 70 นะครับ ปากด้านซ้ายแคบ เราก็ ต้องถอยครับ ถอยยาว ถอยยาวแล้วเวลาบิดเลี้ยวก็ให้มันเป็น ทรงเหลี่ยมครับ ไม่ให้โค้งเยอะนะครับ บิดตัวนิดนึง เราจะพูดง่ายๆก็คือใช้ระยะ ยาวขึ้นนะครับ มันไม่เสียเวลามากหรอกครับ ถอย 4-5 วิครับ จากปกติครับ ถอยยาวขึ้นอีกนิดนะครับ แล้วมุมมันจะกว้างขึ้นนะครับ รถมันจะไม่เหยียบข้าวนะครับ ก็บอกกันไว้ครับสำหรับ ท่านที่มือใหม่ครับ ที่มีปัญหา เรื่องว่ารถเหยียบข้าวนะครับ ว่าขับยังไงถึงไม่เหยียบนะครับ ลองดูพี่น้องลองทำดูนะครับ ถอยครับถอยยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับจากปกตินะครับ ถอยยาวขึ้นกว่าเดิมสัก2 เมตรหรือ3 เมตรนะครับ แล้วให้ท่านนะครับบิดตัวนะครับไม่ต้องบิดเยอะนะครับบิดน้อยๆนะครับ บิดน้อยๆแล้วมุมมันจะออกเองนะครับ มุมมันจะกว้างเองนะครับ รับรองครับไม่เหยียบครับ นี่ครับสังเกตนะครับการเปิดมุมครับ มันจะยาวนะครับเห็นไหมครับ ถอยยาวแล้วก็เปิดครับนิดนึงครับมาถึงนี้ครับมันจะกว้างพอดีนะครับ แล้วก็เก็บตรงกลางนะครับบิดตัวนะครับมันจะพอดีเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ ไม่ถอยยาวนะครับเป็นรุ่น70 93นี้ครับบิดตัวเลี้ยวเลยครับแน่นอนครับไม่เหลือครับ เหยียบครับ คนขับนะครับเป็นปัจจัยนะครับสำคัญที่สุดนะครับ เกี่ยวดีไม่ดีนะครับเหยียบไม่เหยียบข้าว อยู่ที่คนขับอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า นี่ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ